เพิ่มจะนับว่า
ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับตอนนี้ก็ เป็นการลงงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ก็เซ่นไหว้ แม่ยานางเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ นี่นะครับ เอารถมา เอารถมาลงงานนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ
โดนแล้วเฮ้ย เขาอยู่ไปตึกเกียร์กันเนี่ยจ้ะ เอาไหนน่ะ
บรรยากาศครึ้มๆ
โดนมาเต้า
บรรยากาศครึ้มๆครับตอนนี้ก็ได้ทำการเซ่นไหว้ แม่ยานางเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ หลวงพ่อ ก็ได้ มาร่วมทำพิธี ขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ มีไปถ่ายข้างหน้าด้วยมี นั่นนะครับเสกดินครับ เป็น บรรยากาศมุมที่ สูงมากครับ
ซันเวิร์กสวยนะมันตัวมันเล็กนะ มือมันใหญ่เด้ซันเวิร์กดูอะเนาะ
อืม มือมือมันใหญ่กว่า
มันหนา
ตัวเล็กแต่ตัวเล็กแต่มือใหญ่
กันเจียว
ไม่สมดุลน้ำหนัก
เยี่ยมยโดนหลัง
<laughs>
เรียโดนหลังเลย
อ่ะ เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เซ่นไหว้รถ เซ่นไหว้แม่ย่านางนะครับ เสียนะก็เอาโดรนขึ้นแล้วครับ โดรนขึ้นบินถ่ายมุมสูงนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิดสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ